Think like Christ Podcast รายการที่จะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวผ่านมุมมองแบบพระเยซูคริสต์ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมซัน สิทธวีธีรกุลชน เราจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณ
Now that you know, now that you เนี่ยปฐมกาลจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Think like Christ นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมซัน สิทธวีธีรกุลชนนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักผมในนามของเพจเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์กับพี่ซันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำแพลตฟอร์ม Mobile Application ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อสาวก เป็นแพลตฟอร์มพูดคุยกับพี่คริสเตียนทางออนไลน์นะครับ รายการ Think like Christ นะครับ จะเป็นรายการพอดแคสต์ที่ผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันในประเด็นสังคมใกล้ตัวผ่านมุมมองของพระคัมภีร์นะครับ ผมเนี่ยได้มีโอกาสคลุกคลีกับวัยรุ่นคริสเตียนจำนวนมาก แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่ผมได้ยินซ้ำไปซ้ำมานะครับ ก็คือว่าโบสถ์เนี่ยดูเป็นเรื่องราวที่ห่างไกลกับเขา พระคัมภีร์ดูเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้และไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขานะครับ หลายคนเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องน่าเบื่อ แล้วก็ไม่สามารถประยุกต์ใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตนะครับ แล้วก็ผมเองก็รู้สึกเจ็บปวดนะครับ เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่หลายคนคิดนะครับ เราก็เลยอยากจะมีรายการที่จะชวนคิดถึงประเด็นสังคมใกล้ตัวนะครับ แล้วก็เรามาร่วมค้นหาไปด้วยกันว่าพระเยซูจะคิดอย่างไรในในประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นอย่างทุกวันนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ฟังพอดแคสต์เป็นนิสัยอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่ารายการนี้จะตอบโจทย์อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราจะปล่อยทุกเช้านะครับ แล้วคุณสามารถฟังขณะอาบน้ำเดินทางไปทำงาน หรือว่ากินข้าวเช้าได้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณนะครับ เราจะพูดคุยประเด็นต่างๆที่ใกล้ตัวอย่างเช่นการเมืองโควิด เทคโนโลยี การจัดการตัวเอง นิสัยการเงิน แล้วก็ประเด็นต่างๆ เราจะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำตามๆกันมาทุกวันนี้นะครับ เพื่อเราจะคิดใหม่มองในมุมใหม่ แล้วก็คิดเหมือนกับพระเยซูคริสต์ยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะพยายามทำรายการให้สั้นนะครับ ก็คิดว่าตอนหนึ่งน่าจะไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เราจะเน้นไปที่ความทันสมัย ความเข้าใจง่าย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับ ผมมีคติอย่างหนึ่งครับ คือว่าผมอยากจะทำรายการพอดแคสต์ที่ไม่ทำให้คุณเสียเวลานะครับ เวลาของคุณมีค่าครับ แล้วก็ผมคิดว่ารายการเราเนี่ยจะต้องทำให้คุณรู้สึกได้อะไรบางอย่างกลับไป ฉุกคิดประเด็นใหม่ๆ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ บอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่พระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดนะครับ มันไม่ได้แปลว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นสิ่งที่พระเยซูคิดแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเข้ามาอัดรายการนี้ด้วยความถ่อมใจว่าเราค้นหาไปด้วยกันว่าพระเยซูคริสต์น่าจะคิดอย่างไรในโลกที่สลับซับซ้อนอย่างทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันด้วยนะครับว่าเอ๊ะพระเยซูคริสต์จะคิดยังไงนะในโลกที่สลับซับซ้อนปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้ใกล้เคียงกับความเป็นพระเยซูคริสต์มากที่สุดนะครับ ยังไงก็กดติดตามรอกันไปได้เลยนะครับ เราจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้ผ่านช่องทางต่างๆที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify หรือว่า Google Podcast นะครับ แล้วพวกเรามา Think like Christ คิดแบบพระเยซูคริสต์ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ